สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมครับนบเป็ดซ่านะครับ วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเป็นกิจกรรมครับดินแดนมหัศจรรย์ ก็ กิจกรรมนี้นะครับก็เป็นกระดานนะครับกระดานการ์ด ก็มีทั้งหมดครับ การ์ด6แถวนะครับ4ชั้นนะครับ ก็ในแต่ละแถวนะครับก็จะมีลูกศรนะครับเป็นลูกศรถัดไปนะครับ เราต้องตามหาลูกศรถัดไปนะครับในแต่ละแถวนะครับ เพื่อไปแถวถัดไปนะครับ ในกระดานนะครับก็มีไอเทม บวกหินนะครับ 20% ครับ 30% 50% ครับ อย่างละ1นะครับ โล่ครับ มี1ครับแล้วก็ระเบิดนะครับมี2ลูกนะครับ หากเรานะครับ กดได้โล่นะครับมันก็จะเก็บโล่ให้เรานะครับ เมื่อเรากดเจอระเบิดนะครับ โล่ป้องกันครับจะทำงานทันทีครับ แต่หากถ้าเรากดเจอระเบิดลูกแรกนะครับ เราต้องใช้10 ticket นะครับในการ เล่นในกระดานนี้ต่อไปนะครับแต่ถ้า เราไม่มี ticket นะครับเราต้องเริ่มกระดานใหม่นะครับ เมื่อเราเล่นกระดานครบนะครับเปิดจนถึง แถวสุดท้ายนะครับ ในกระดานต่อไปนะครับเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นนะครับ แล้วก็จะ reset อีกรอบนะครับ จำไม่ได้ว่า กี่กระดานนะครับแล้วก็จะ reset นะครับ ทุกครั้งนะครับทุกวันนะครับ ก็จะได้เปิดฟรีนะครับ2รอบนะครับเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นลูกศรสีเขียวนะครับ เป็นลูกศรชั้นต่อแถวต่อไปนะครับ วิธีเล่นก็ง่ายๆครับแค่เปิดการ์ดอย่างเดียวครับ โอเคครับ เมื่อเราเปิดครบ2ครั้งแล้วครับ ครั้งถัดไปนะครับ ก็จะใช้เพชรในการเปิดนะครับใช้60เพชรต่อ1ครั้งนะครับ นี่ครับก็จะถามครับ โอเคครับ อุ้ยดวงดีจังครับ โอ้ นี่ครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นจาก250เป็น300นะครับ ในกระดานนี้นะครับ เราไปดูของในร้านค้ากันบ้างครับ ก็นี่ครับ หิน1ก้อนนะครับก็100ทองครับ หิน100ก้อนนะครับ 10,000 ทองครับ หิน60ก้อนนะครับ10ผงนะครับ ก็มีจำนวนนะครับจำกัดในการแลกนะครับ ศิลานักปราชญ์นะครับใช้96หินนะครับหิน96ชิ้นนะครับ ผลึกเรืองแสงนะครับ ก็ใช้96เหมือนกันครับ กุญแจทองครับ ใช้หิน40ก้อนนะครับ หีบสุ่มรูนพิเศษนะครับเวล5ใช้ 3,440 ก้อนนะครับ แพ็กรูนป้องกันนะครับ 1,340 นะครับ แพ็กรูนโจมตีเวล5นะครับก็ 1,340 เหมือนกันครับ ตราอาทิตย์นะครับ ก็ได้5ชิ้นนะครับ ใช้100ก้อนนะครับ ตราจันทราครับ125ก้อนครับได้5ชิ้น สลามแห่งพลังนะครับ ใช้480ก้อนนะครับ ดับเหล็กขั้นสูงนะครับใช้250ก้อนนะครับ ดับเหล็กชั้นต้นนะครับใช้100ก้อนครับ คริสตัลใหญ่นะครับ ใช้250ก้อนนะครับ กล่องอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงสีม่วงนะครับ ใช้800ก้อนนะครับ กล่องอุปกรณ์สีฟ้านะครับใช้400ก้อนตราสัตว์เลี้ยงนะครับใช้300ก้อนนะครับ และนี่เลยครับของดีครับ แต่ว่าต้องเสียเพชรเยอะนะครับ กล่องนี้นะครับเป็นกล่อง Predator นักล่านะครับ ก็สุ่มนะครับ 3-5 ชิ้นนะครับ การันตีเลยครับ20กล่องมีสิทธิ์ได้แน่ๆครับ กล่องละ 1,800 ก้อนนะครับ ค่อนข้างแพงนะครับส่วนตัวก็ หาจากร้านค้ากิลดีกว่านะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนมีเพชรก็น่าเล่นนะครับ เพราะว่าไอเทมแลกเยอะนะครับ ส่วนผมก็เก็บเพชรไว้ดีกว่าครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ